เมื่อเรานะครับล้างช่วงล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาทำการล้างสีรถนะครับจะใช้เป็นตัวดิฟโฟมกับกระบอกฉีดโฟมนะครับหรือจะใช้วิธีการจุ่มล้างก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้เป็นตัวถุงมือขนแกะนะครับหรือว่าเป็นฟองน้ำล้างรถล้างตามปกติได้เลย
3 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20